บ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์บ้านหลอน On Sale ใน อี พี ที่ แปด ถึง อี พี ที่ สิบ สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆได้ทุกวันพุธเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu บ้านหลอน On Sale อี พี ที่ แปด ถึง อี พี ที่ สิบ เรื่องราวตัดมาในตอนที่ทุกคนรู้ว่าโฮมนั้นประสบอุบัติเหตุ คุณหมอได้บอกอาการของโฮมว่าอาการของโฮมไม่ตอบสนองต่อการรักษา อาสมคิดจึงเล่าให้กับพีทได้ฟังว่าโฮมที่เขาประสบอุบัติเหตุแบบนี้เป็นเพราะว่าเขากำลังจะขับรถไปหาพีทซึ่งพีทก็รู้สึกผิด แต่ว่าปังปังก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของพีท ขณะนั้นเองป้าพร ป้าของโฮมก็ได้เปิดประตูเข้ามา ซึ่งขณะนั้นก็มีดวงวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ด้านหลัง ป้าสมพร เธอพยายามมาเล่นละคร และบอกว่าเธอนั้นเป็นห่วงโฮม แต่อาสมคิดก็บอกไปว่าให้ป้าสมพรนั้นเลิกทำแบบนี้ และเอาเธอออกไปคุยด้วยที่ด้านนอก ทนายกันได้บอกกับพีทแล้วก็ปังปังว่าณตอนนี้คนในโซเชียลให้พากันสาปแช่งให้โฮมนั้นไม่ต้องฟื้นกลับคืนมาอีก เนื่องด้วยจากที่ว่าข่าวที่โฮมขับรถชนพีทแล้วก็หนี พีทจึงบอกไปว่าที่โฮมนั้นยังไม่ฟื้น นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณของโฮมยังไม่ได้กลับเข้าร่าง อย่างที่เขาได้เห็นโฮมที่โฮมนั้นไปหาเขาที่หอพัก สิ่งที่เขาต้องการทำณตอนนี้ คือต้องการจะตามวิญญาณของโฮมกลับคืนมาให้ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไป ขณะที่ทนายกันกำลังจะออกจากโรงพยาบาล เธอก็เห็นผู้ชายสองคนกำลังยืนดูข่าวของวิมานสุขมั่นตระกูลของโฮมที่กำลังถูกคนสาปแช่ง และผู้ชายสองคนนั้นก็พูดถึงที่ว่าปู่ของโฮมเคยไปขอซื้อที่ดินชุมชนชุมชนหนึ่งจนทำให้คนนั้นเดือดร้อน เรื่องราวตามมาที่พีทแล้วก็ปังปัง ทั้งสองคนได้นั่งแท็กซี่มาที่บ้านของโฮม แต่ก็พบว่าหน้าบ้านมีคนเอาป้ายสาปแช่งโฮมมาติดเต็มประตู หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาในบ้าน แล้วก็คุยกับพี่แม่บ้าน ซึ่งพวกเขาก็ได้เล่าเรื่องที่ว่าหมอตรวจพบแอลกอฮอล์ในตัวของโฮมด้วย แต่ป้าแม่บ้านก็บอกไปว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ในเมื่อโฮมขับรถออกไปโดยที่เขายังไม่ได้ดื่มแม้แต่แก้วเดียว ซึ่งพีแล้วก็ปังปังจึงคิดว่ามีใครบางคนจัดฉากเรื่องนี้ หลังจากนั้นทนายกันก็ได้ไปที่อู่ซ่อมรถ และทั้งสองคนก็ได้โทรมาบอกเรื่องนี้กับทนายกัน ซึ่งสีหน้าของเธอก็ดูเหมือนจะตกใจ แล้วก็รีบวางสายไป เธอมาคุยกับช่างในอู่เพื่อจะขอรายละเอียดของรถของโฮม แต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เธอจึงโทรกลับไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับพีและก็ปังปังได้รับรู้ แต่ช่างก็ได้วิ่งมา แล้วก็เอากล้องหน้ารถมาให้กับทนายกัน หลังจากนั้นพีและก็ปังปังก็ได้รีบกลับมาหาโฮม เพราะว่าตอนนี้อาการของโฮมนั้นแย่ลง เพราะว่าเขาจู่ๆก็หยุดหายใจจนต้องปั๊มหัวใจให้กลับคืนมา หลังจากที่อาสมคิดออกไปจากห้อง ปังปังจึงหาในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับวิธีให้ตามดวงวิญญาณกลับเข้าร่าง แม้ว่าพีทนั้นจะไม่เชื่อและคิดว่าเป็นเพียงแค่ข้อความหลอกลวงเท่านั้น แต่ปังปังก็บอกไปว่าลองก็ไม่เห็นเสียหายอะไร วิธีการก็คือให้เอาของรักของคนคนนั้นมาพันสายสิญจน์ผูกกับมือ ซึ่งพีทก็ไม่รู้ว่าโฮมนั้นชอบอะไร แต่ปังปังก็บอกไปว่าโฮมชอบดูพีทนั้นทำอาหาร เพราะว่าโฮมชอบอาหารฝีมือของพีทเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงลองกัน โดยให้พีทมาทำอาหารให้กับโฮมได้กิน โดยที่ปังปังกับพี่สุรเดชก็ได้จะออกไปกันพวกพยาบาลเอาไว้ให้ ซึ่งขณะนั้นวิญญาณของโฮมได้หลุดไปในโลกวิญญาณ และเขาก็ได้เจอกับยมทูตที่จะมารับตัวและเข้ามาทำร้ายเขา แต่ว่านั่นเป็นวิญญาณของปู่ที่มาแกล้งโฮมเท่านั้น ซึ่งปู่ก็ได้บอกไปว่า นี่เป็นโลกระหว่างความเป็นความตาย ปู่ต้องอยู่ที่นี่เป็นเวลาร้อยวัน ถึงจะไปโลกของวิญญาณได้ แต่โฮมยังไม่ถึงเวลา โฮมยังสามารถกลับไปได้ แต่โฮมก็บอกไปว่า เขาไม่กลับไปจะดีกว่า เพราะว่าทุกคนคงจะอยากให้เขาตาย ซึ่งปู่ก็บอกให้โฮมมองลงไปตรงลูกแก้ว แต่โฮมก็บอกไปว่าไม่เห็นอะไรเลย ปู่บอกว่าเพียงแค่ล้อเล่นเท่านั้น และปู่ก็บอกกับโฮมไปว่าตระกูลของเราน่ะถูกสาป เรื่องราวแต่กลับมาในโลกปัจจุบัน ณ ตอนนั้นพยาบาลรู้แล้วว่าพีทกำลังทำอาหารในห้องนี้ ซึ่งพยาบาลซึ่งไปตะโกนเรียกรปภ เพราะว่าทุกคนนั้นทำผิดกฎ หลังจากนั้นพวกรปภนั้นมาถึง ปังปังกับพี่สุรเดชจึงช่วยกันเอาไว้ให้ เพื่อให้พีททำอาหารต่อเพื่อเรียกโฮมให้กลับคืนมา หลังจากนั้นวิญญาณของโฮมก็ได้มาที่โรงพยาบาล และเขาก็พยายามติดต่อแล้วก็พูดคุยกับคนอื่น แต่ก็ไม่มีใครเห็นเขาเลย โฮมก็ได้กลิ่นกับข้าวที่พีทกำลังทำอยู่ ซึ่งขณะนั้นเองพวกรปภก็ได้มาจับตัวของพีท และณตอนนั้นหัวใจของโฮมก็ได้หยุดเต้น ซึ่งดวงวิญญาณของเขาก็เจ็บตรงหัวใจเหมือนกัน พีทนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เขานั้นไม่สามารถช่วยโฮมเอาไว้ได้ แต่โฮมก็ยังพยายามตะเกียกตะกายเดินมาถึงห้องนี้ และเขาก็เอาอาหารที่พีทนั้นทำไว้ให้ขึ้นไปกิน จนทำให้จู่ๆร่างของโฮมก็ได้ฟื้นกลับคืนมา พีทจึงเข้าไปกอดโฮม โฮมจึงบอกว่าเขานั้นขอโทษ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่บ้านวิมานสุขมั่น ซึ่งในห้องเก็บเอกสารก็มีใครบางคนเข้ามาลื้อค้น ซึ่งทนายใหญ่ก็ได้บอกกับอาสมคิดไปว่าเอกสารที่หายไปเป็นสัญญาที่วิมานสุขมั่นทำไว้กับชุมชนแออัดที่ไปเคยซื้อเอาไว้ ซึ่งคนที่ขโมยไปนั่นก็คือทนายกันนั่นเอง เธอร่วมมือกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าน้าป๊อก และเธอก็บอกกับน้าป๊อกไปว่าแผนการของเรากำลังจะสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นทนายกัน เธอก็ได้เข้าไปหาพ่อของเธอที่นอนเป็นเจ้าชายนิทราและยังไม่ฟื้นกลับคืนมา ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นผู้นำชุมชนที่วิมานสุขมั่นเคยมาขอซื้อที่ แต่เขานั่นก็เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะไม่ให้คนอื่นขาย และตัวของเขานั่นก็เป็นโรคหัวใจ จนทำให้เขาล้มป่วยและกลายเป็นเจ้าชายนิทราจนถึงณปัจจุบันซึ่งณตอนนี้ณป๊อกได้เป็นตัวตั้งตัวตีและเป็นแกนนำเพื่อจะเดินหน้าฟ้องวิมานสุขมั่นโดยที่วันนี้พวกเขาได้นัดนักข่าวเอาไว้ซึ่งพวกของพีและก็โฮมก็จะแฝงตัวเข้ามาที่นี่เพราะอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกเขานั้นคิดว่ากันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นขณะนั้นเองน้าป๊อกก็ได้มาถามว่าพวกเขามาทำอะไรลับๆล่อๆกันที่นี่ปังปังจึงบอกว่าเธอคือหนึ่งในผู้เสียหายที่จะมาเอาเรื่องวิมานสุขมั่นซึ่งโฮมนั้นก็ปลอมตัวมาจนทำให้น้าป๊อกนั้นจำไม่ได้และปังปังก็ได้พูดปลุกใจทุกคนว่าต้องเอาโทษเอาผิดวิมานสุขมั่นให้ได้แต่ว่าพวกของน้าป๊อกก็ไม่ได้โง่เพราะว่าทนายกันได้เอารูปของพวกเขามาให้ทุกคนได้ดูวันนี้คือกลุ่มบุคคลอันตรายจนทำให้ทั้งสี่คนนั้นถูกจับตัวโฮมจึงบอกไปว่าวันนี้เขามาเพื่อช่วยไม่ได้มาทำร้ายแต่ว่าน้าป๊อกก็ได้เอาคลิปข่าวที่อาสมคิดขู่จะฟ้องกลับพวกของน้าป๊อกด้วยโฮมจึงถามไปว่าพวกของน้าป๊อกมีความแค้นอะไรเกี่ยวกับครอบครัวของเขาน้าป๊อกจึงเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นปู่ของโฮมที่จะมาขอซื้อที่ดินที่นี่เขาเคยทำสัญญาและบอกว่าจะให้พวกเราเข้ามาขายของที่นี่หลังจากที่ที่นี่ปรับปรุงกลายเป็น market ไปแล้วแต่ว่าจู่ๆพวกเขาก็ถูกทำสัญญาปลอมขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ถูกให้กลับเข้ามาขายของที่นี่ซึ่งโฮมก็บอกไปว่าเขายืนยันว่าเขาจะช่วยและเขาก็ต่อสายไปหาอาสมคิดและบอกกับอาสมคิดไปว่าสัญญาที่วิมานสุขมั่นทำไว้กับคนในชุมชนมันเป็นสัญญาปลอมซึ่งมีคนนั้นสับเปลี่ยนสัญญาเขาจึงขอให้อาสมคิดช่วยถอนฟ้องให้กับทุกคนที่นี่ซึ่งอาสมคิดก็ไปแถลงข่าวใหม่และบอกว่าเขาจะถอนฟ้องส่วนเรื่องที่ทุกคนนั้นฟ้องวิมานสุขมั่นก็ขอให้มันเป็นเรื่องของศาลโฮมเขาได้บอกกับนาป๊อกไปว่าเขาต้องการจะเจอกับทนายกันอีกครั้งหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีตในวันที่ทนายกันนั้นยังเรียนอยู่ซึ่งสิงห์พ่อของทนายกันก็กำลังเครียดเกี่ยวกับเรื่องสัญญาปลอมจนทำให้เขานั้นล้มป่วยลงและพวกของกันที่กำลังจะพาพ่อนั้นไปส่งที่โรงพยาบาลแต่กลับพบว่าหน้าชุมชนมีการทำถนนอยู่จึงไม่สามารถออกไปได้กันก็มองเห็นว่ารถของป้าสมพรมาจอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เปิดกระจกยิ้มมาให้เธอเหมือนสะใจอย่างมากซึ่งกันนั้นก็ตะโกนถามว่าทำไมต้องทำกับพวกเธอแบบนี้ด้วยเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันพีทโฮมแล้วก็ปังปังได้เข้ามาหาทนายกันแต่ว่าพวกเขาก็ได้เข้ามาในห้องของสิงห์ซึ่งพีทก็ได้เห็นดวงวิญญาณของสิงห์ที่ยืนอยู่ข้างร่างของเขาและโฮมเขาก็มีอาการปวดหูเป็นอย่างมากพอได้ยินเสียงแปลกๆทนายกันเมื่อเข้ามาเห็นจึงไล่ให้ทุกคนออกไป และห้ามเข้ามาที่นี่อีกหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ได้ถูกโยนออกไปจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ซึ่งโฮมก็บอกไปว่าเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับกันส่วนพีทก็บอกไปว่าเขาก็เห็นอะไรแปลกๆเหมือนกันซึ่งเขาเห็นดวงวิญญาณทั้งๆที่ร่างของสิ่งนั้นยังคงอยู่พวกเขาจึงต้องการพิสูจน์เรื่องนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่หลังจากนั้นพีทและก็โฮมซึ่งแอบกลับเข้ามาในห้องนั้นอีกครั้งแล้วก็ใช้วิธีที่พวกเขานั้นถนัดคือให้พีททำอาหารมาวางแล้วก็จุดธูปหนึ่งดอกเพื่อเรียกดวงวิญญาณของสิงห์ให้มากินหลังจากนั้นวิญญาณของสิงห์ก็ได้ไปหยิบช้อนแล้วก็ตักข้าวต้มนั่นขึ้นไปกินแต่ว่าเขานั้นก็กำมือแน่นพี่จึงถามไปว่าวิญญาณของสิงห์ต้องการแก้แค้นวิมานสุขมั่นงั้นเหรอแต่ว่าพีทก็ไม่ได้ยินเสียงที่วิญญาณของสิงห์นั้นสื่อสารเขาทำท่าเหมือนยื่นมือทำอะไรบางอย่างซึ่งขณะนั้นโฮมก็มีอาการปวดหูพอได้ยินเสียงแปลกๆเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทนายกันนั้นเข้ามาเห็นจึงให้คนลากทั้งสองคนนี้ออกไปทนายกันจึงบอกไปว่าเลิกเข้ามาวุ่นวายและอย่ามาหาว่าพ่อของเธอนั้นตายพ่อของเธอนั้นยังไม่ตายแต่ว่าโฮมที่พยายามฟังชัดๆว่าเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงอะไรซึ่งเสียงที่เขาได้ยินนั้นเป็นเสียงวิญญาณของสิงห์ที่บอกว่ามีเพื่อนเยอะๆนะไอเด็กหน้าดุเมื่อทนายกันได้ยินแบบนั้นเธอจึงรู้ว่านั่นคือคำพูดของพ่อของเธอเธอจึงโวยวายแล้วก็บอกว่าทำไมต้องโกหกด้วยพ่อเธอไม่พูดแบบนั้นซึ่งขณะนั้นเองก็มีโจรเข้ามาเปิดเซฟแล้วก็มาขโมยเอกสารไปคนที่นี่จึงคิดว่านั่นเป็นคนของพวกของโฮมจึงได้ทำร้ายโฮมขณะนั้นพ่อของกันหัวใจเขาก็หยุดเต้นจึงทำให้กันนั้นเสียใจเป็นอย่างมากแต่โฮมก็เข้ามาช่วยปั๊มหัวใจเรื่องราวจะย้อนไปในวันที่โฮมนั้นประสบอุบัติเหตุรถชนซึ่งทนายกันก็ได้มาอยู่ในที่เกิดเหตุแต่เธอก็เลือกที่จะช่วยโฮมเอาไว้ด้วยการโทรไปแจ้งเหตุซึ่งขณะนั้นเองวิญญาณของสิงห์ก็ได้ยื่นมือมาตรงหน้าทนายกันพีทเขาจึงทำตามด้วยการไปหยิบปากกาที่มีวงโดนัทเอามาจิ้มที่หน้าของทนายกันเรื่องราวจะย้อนไปในอดีตในตอนที่ทนายกันนั้นเศร้ารู้ว่าพ่อของเธอกำลังป่วยเป็นโรคหัวใจพ่อจึงเอาขนมหวานที่ทนายกันนั้นชอบกินมาจี้ที่หน้าของเธอและบอกไปว่าให้เธอทำเพื่อตัวเองเพราะว่าพ่อคงอยู่กับเธอไปไม่ได้ตลอดตัดมาณปัจจุบันทนายกันได้บอกกับโฮมไปว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องปั๊มหัวใจพ่อของเธออีกหลังจากนั้นพ่อของเธอก็เสียชีวิตไปเรื่องราวเผยให้เราได้เห็นว่าไอ้โจรที่ไปขโมยเอกสารนั่นก็คือน้าป๊อกนั่นเองที่ทรยศพวกของทนายกันเขาได้เอาเอกสารนั่นมาให้ป้าสมพรและป้าสมพรก็ให้กำไลข้อมือที่เป็นเครื่องรางของขลังให้น้าป๊อกนั้นติดตัวแต่น้าป๊อกนั้นก็ไม่เอาแล้วก็โยนทิ้งไปเหมือนป้าสมพรนั้นรู้ว่าน้าป๊อกจะเจอกับอะไร หลังจากนั้นวิญญาณของสิงห์ก็ได้เข้ามาเล่นงานนะป๊อกจนทำให้รถของเขานั้นล้มส่วนโฮมก็ยังคงมีอาการปวดหูพอได้ยินเสียงสื่อสารของดวงวิญญาณอยู่จนทำให้เขานั้นสลบไปเลยเมื่อเขานั้นฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเขานั้นมาตื่นที่โรงพยาบาลและเขาก็ยังคงได้ยินเสียงนั่นซึ่งมันเป็นเสียงของผีลูกเสือที่เอามือขูดกับกำแพงผีจึงบอกไปว่าเหมือนในตอนที่โฮมหัวใจหยุดเต้นไปและฟื้นกลับคืนมาโฮมได้สัมผัสพิเศษด้วยการได้ยินเสียงของวิญญาณปังปังจึงบอกไปว่างั้นก็ดีเลยแก๊งของเราได้คนที่มีสัมผัสพิเศษเพิ่มมาอีกคนหนึ่งซึ่งทนายการก็บอกไปว่าเธอพอจะเดาออกว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้พวกเขาจึงไปที่บ้านป้าสมพรทนายกันได้เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดให้กับโฮมได้ดูว่าวันนั้นที่โฮมนั้นประสบอุบัติเหตุมีรถคันหนึ่งมาตัดหน้าซึ่งนั่นคือรถของป้าสมพรพวกเขาจึงพากันเข้ามาในบ้านของป้าสมพรแต่ว่าพีทก็มีอาการชักกระตุกเหมือนว่าเขานั้นถูกผีสิงซึ่งโฮมก็เลยอุ้มร่างของพีทออกจากบ้านของป้าสมพรไปซึ่งบริเวณนั้นก็มีสารเก่าๆแล้วก็ของเน่าเหม็นเต็มไปหมดเอามากองรวมกันเมื่อพีทนั้นฟื้นขึ้นมาเขาก็บอกไปว่าสิ่งที่เขานั้นเจอมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่เขานั้นไม่เคยเจอมาก่อนทนายการจึงคาดการณ์และคิดว่าที่พีทนั้นเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเศษซากศาลพระภูมิแล้วก็ของเน่าเสียพวกนั้นโฮมจึงถามพีทไปว่าแล้วพีทเจออะไรกันแน่พีทจึงเล่าให้ฟังว่าในตอนที่เขานั้นเข้าไปในบ้านเขาเห็นดวงวิญญาณมากมายที่เดินเข้ามาล้อมตัวของเขาหลังจากนั้นก็มีมือผีมาจับตัวของเขาแล้วก็ลากเขาออกไปจากบ้านตัดมาณปัจจุบันเบสรุ่นน้องของพีทได้โทรมาหาพีทและบอกไปว่าขณะที่เขานั้นอยู่ที่บ้านของเขาที่ซื้อมาจากโฮมตอนนี้กลับมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาอีกแล้วเพราะว่าเขามีอาการหายใจไม่ออกทั้งๆที่ในบ้านนั้นก็ไม่มีฝุ่นเลยซึ่งตรงคอของเบสเหมือนเป็นรอยช้ำจากการถูกบีบนั่นเป็นเพราะว่ามีใครบางคนกำลังทำของใส่คนที่ซื้อบ้านของโฮมไปซึ่งทุกคนที่เป็นเจ้าของก็ได้ถูกคนคนนี้ทำของใส่หมดทุกคนซึ่งคนที่ทำนั่นก็คือป้าสมพรนั่นเองเธอนั้นเล่นของราวกับว่าเธอนั้นเป็นหมอผีคนขับรถก็ถามป้าสมพรไปว่าทำแบบนี้มันจะดีหรือมันไม่แรงเกินไปใช่ไหมป้าสมพรจะบอกไปว่าส่งวิญญาณชั้นต่ำพวกนี้ไปเล่นงานพวกมันน่ะดีแล้วไม่ต้องถึงมือทีเด็ดของเธอหรอกและเธอก็หยิบสร้อยคอของเธอขึ้นมาหลังจากนั้นพวกของโฮมก็ได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบรถที่บ้านของป้าสมพรตามหลักฐานในกล้องวงจรปิดแต่เมื่อป้าเปิดให้ตำรวจนั้นเข้าไปดูกลับพบว่ารถนั้นไม่มีเมื่อตำรวจกลับไป รถมันก็กลับมาปรากฏเหมือนเดิมราวกับว่าป้าสมพรใช้ผีบังตาตำรวจเอาไว้หลังจากนั้นพวกของโฮมก็ได้ไปพาตัวน้าป๊อกมาที่นี่และมาเค้นความจริงแต่น้าป๊อกนั้นก็มีอาการหวาดกลัวพีทจึงเข้ามาคุยกับน้าป๊อกดีๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วรถของป้าสมพรนั้นหายไปไหนน้าป๊อกจึงบอกไปว่าเขาไม่รู้พีทจึงบอกให้น้าป๊อกเล่าสิ่งที่เขารู้มาเรื่องที่เขาเคยไปทำงานให้กับป้าสมพรเรื่องราวจะย้อนไปในวันที่น้าป๊อกค้นของผิดกฎหมายเข้ามาในบ้านของป้าสมพรซึ่งน้าป๊อกก็ถามหาสาวใช้ที่มีชื่อว่าบานชื่นเป็นสาวใช้ชาวพม่าที่วันนี้เธอหายไปป้าสมพรจะบอกไปว่าเธอนั้นไปไหนไม่ไกลไม่ไกลหรอกอยู่แถวนี้แหละก็เธอทำตามคำแนะนำของน้าป๊อกที่บอกให้เธอนั้นระวังตำรวจเอาไว้และเธอก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งตัดมาในตอนที่โฮมได้พาพีทออกจากบ้านของป้าสมพรซึ่งในตอนนั้นพีทที่พอจะมีสติอยู่เขาก็ได้เหลือบไปเห็นวิญญาณของสาวใช้บานชื่นที่เธอถูกโซ่ตรึงไว้ที่ข้อมือของตัวเองทั้งสองข้างตรงศาลพระภูมิเก่าๆใกล้ๆกับบ่อน้ำนั้นซึ่งเหมือนวิญญาณของบานชื่นได้ถูกป้าสมพรสังหารและเอาดวงวิญญาณของเธอนั้นมาใช้งานตัดมาณปัจจุบันโฮมเขาได้คิดแผนการเพื่อจะมาเล่นงานป้าสมพรด้วยการพาปังปังเข้ามาไลฟ์สดทำรายการกันที่นี่ซึ่งป้าสมพรเมื่อเห็นกล้องจึงทำให้เธอนั้นต้องเอออหอหมกแต่ว่าเธอก็พยายามจะไล่ทั้งสองคนนี้ให้ออกจากบ้านไปโดยการเอาสร้อยของเธอที่มีจี้คล้ายๆกับรูปน้ำเต้าขึ้นมาถูๆจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นหายใจไม่ออกแต่ว่าปังปังเธอได้พบน้ำมนต์จากหลวงพ่อมาด้วยจึงเอามาฉีดใส่ตัวเองแล้วก็ใส่โฮมจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่เป็นอะไรป้าสมพรจึงถามไปว่าจะเล่นกับเธอแบบนี้ใช่ไหมได้ซึ่งวิญญาณของบานชื่นก็ได้มายืนรอเพื่อจะทำตามคำสั่งป้าสมพรอยู่ตรงนี้ตัดมาที่ทนายกันเธอได้แอบเข้ามาในห้องเอกสารอีกครั้งเมื่อทนายใหญ่เข้ามาเห็นจึงเข้ามาขัดขวางและไล่ให้ทนายกันออกไปทนายกันจึงบอกไปว่าป้าสมพรทำเอกสารปลอมขึ้นมาซึ่งขณะนั้นเองอาสมคิดก็ได้เข้ามาได้ยินอยู่ด้วยเขาจึงให้ทนายกันเล่าให้เขาฟังทุกอย่างส่วนพวกของโฮมนะตอนนี้ก็ถูกวิญญาณของบานชื่นเล่นงานเข้าโดยฝีมือของป้าสมพรที่เธอนั้นลูบจี้นั่นให้บานชื่นนั้นทำร้ายโฮมแต่จู่ๆโฮมก็หลุดจากการถูกทำร้ายและเขาก็บอกไปว่าเขาใช้วิธีที่เขานั้นถนัดเป็นวิธีที่เขานั้นใช้ปราบผีทุกครั้งเรื่องราวจึงตัดมาที่พีทเขาได้แอบเข้ามาซึ่งณตอนนี้พีทเขาได้เอาขนมหวานที่บานชื่นนั้นชอบกินเอามาไหว้ตรงบ่อน้ำนั่นซึ่งน่าจะเป็นที่ที่บานชื่นนั้นเสียชีวิตและวิญญาณของบานชื่นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้หายไป ตัดมาที่โฮมและปังปังทั้งสองคนได้เปิดประตูเข้ามาในห้องลับเป็นห้องที่ป้าสมพรใช้บำเพ็ญคาถาและมีของขลังมากมายในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกหุ่นดินตุ๊กตาเสือกบาลและพวกรูปปั้นเต็มไปหมดปังปังจึงมาจับตัวป้าสมพรเอาไว้ซึ่งโฮมก็จะทำลายหุ่นพวกนี้แต่ว่าป้าก็บอกไปว่าถ้าเกิดว่าโฮมนั้นทำโฮมก็จะทำลายวิมานสุขมั่นด้วยแต่โฮมนั้นก็ไม่ยอมซึ่งป้าสมพรเธอจึงสวดคาถาซึ่งก็ทำให้โฮมนั้นปวดหูขณะนั้นเองวิญญาณของบานชื่นก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพีทที่เข้ามาที่นี่บานชื่นเธอได้บอกกับโฮมไปว่าสร้อยจึงทำให้พวกเขาได้รู้ว่าพวกเขาต้องทำลายสร้อยของป้าสมพรพีทจึงกระชากมันออกมาแล้วก็โยนให้กับโฮมโฮมจึงใช้ไม้ตีไปที่รูปปั้นตรงสร้อยนั่นและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ช่วยกันทำลายรูปปั้นทั้งห้องนี้จนทำให้พิธีกรรมของป้าสมพรนั้นได้ถูกทำลายไปด้วยหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับเอกสารที่ป้าสมพรนั้นได้ขโมยมาแต่ป้าสมพรเธอก็ไม่ยอมถูกจับแล้วก็วิ่งหนีไปแต่ก็ต้องมาเจอกับตำรวจที่ทนายกันและอาสมคิดได้พามาจับป้าและพวกเขาก็ได้เจอกับรถที่ป้าสมพรนั้นเอาไปซ่อนเอาไว้แล้วหลังจากนั้นป้าสมพรก็ได้ถูกตำรวจจับไปตัดมาในวันต่อมาทนายกันได้มาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของบริษัทณตอนนี้และโฮมก็ได้เยียวยาคนในชุมชนโดยการให้ทุกคนนั้นเข้ามาขายของใน market ของเขาได้ส่วนป้าสมพรก็ได้ถูกตำรวจเข้ามาค้นบ้านแล้วก็พบสิ่งผิดกฎหมายเต็มบ้านไปหมดไม่ว่าจะเป็นพวกซากสัตว์ที่นำเข้ามาหรือจะเป็นพวกร่างกุมารทองลูกกอกส่วนณตอนนี้อสังหาของโฮมเหลือเพียงแค่สองที่เท่านั้นนั่นก็คือออฟฟิศแห่งนี้แล้วก็คือคฤหาสน์วิมานสุขมั่นซึ่งอาสมคิดก็ถามไปว่าโฮมจะเอายังไงต่อโฮมจะบอกไปว่าออฟฟิศนี้เขากล่าวว่าเขาจะยกให้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับปังปังและก็พีทอาสมคิดจึงบอกว่าโฮมนี่รักเพื่อนมากๆเลยนะขณะนั้นเองก็มีข้อความแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์ของพีทโฮมจึงถามว่ามันคือแจ้งเตือนอะไรเหรอพีทจึงบอกว่าเขาเคยส่งไปสมัครเป็นเชฟในหลายๆที่แต่ตอนนี้มีที่หนึ่งตอบกลับมาแล้วและให้เขาไปเป็นซูเชฟด้วยซึ่งโฮมก็บอกไปว่าดีเลยสิตอบรับไปเลยแต่พีทก็บอกว่าแต่ร้านนี้มันอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะซึ่งโฮมก็บอกไปว่าไม่เป็นไรยังไงบริษัทของเราก็ตั้งขึ้นมาเล่นๆอยู่แล้วถ้าขายอสังหาได้หมดก็ปิดตัวไปโฮมจึงยกพีทขึ้นมาเพื่อแสดงว่าเป็นการดีใจให้กับพีททางนั้นที่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วก็ตัดมาในตอนที่อาสมคิดกลับมาที่คฤหาสน์และเขาก็มาจ้องดูรูปของปู่และจู่ๆก็มีลมพัดจนทำให้เทียนหน้ารูปมันดับไป และเรื่องราวบ้านหลอน On Sale อี พี ที่ แปด ถึง อี พี ที่ สิบ ก็ได้จบลง ซึ่ง อี พี นี้ก็ได้เฉลยปมของทนายกันนะครับ ที่เธอนั้นมีความแค้นกับวิมานสุขมั่น รวมถึงเรื่องเลวร้ายหลายๆอย่าง ที่เกิดขึ้นกับวิมานสุขมั่น นั่นก็เป็นเพราะว่าป้าสมพร เธอเล่นของและใช้ดวงวิญญาณเข้าไปสิงสถิตอยู่ตามบ้านต่างๆนั่นเอง แต่ปมที่ยังไม่ได้คลายอีก ก็ยังคงเหลือปมของอาสมคิดกับปมของปู่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังในตอนก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ